ขออนุโมทนา พิธีเปิด งานนมัสการ พระพุทธชินสีห์ มหามงคลมุนีศาสดา วัดโนนค้อ นอ เพิ่นทำบุญมานี่สามพันบาท อันนี้จึงขออนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ และนอกจากนั้นร้านสอยิ่งเจริญเสาปูน ดงแคนใหญ่ นายพิสิทธิ์ จันดา นสรารัตน์สุตคารนอ เด็กหญิงสุดารัตน์ศรีลารัตน์ และญาติญาติได้โอนปัจจัย พูนแต่วันที่สิบห้าเมษายน บ่ได้อ่านเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที ธนาคารกสิกรไทย ร่วมทำบุญวันสงกรานต์พุนะ นอ และร่วมทำบุญ วันที่สิบเจ็ดเมษายน หกเจ็ดสงนาม พระพุทธรูปวัดเก่าเฮา ทุกอย่างนอกับหลวงตาเนี่ย หนึ่งพันบาทอุทิศให้คุณพ่อ คำพาคุณแม่บัวสอนสุตคาร เด็กหญิงนฤมลหลักเพชร และญาติที่ล่วงลับไปแล้วนิพพานะ ปัจจโยโหตุนอ อนุโมทนาสาธุ และนอกจากนั้นนอ นสอา อรยา เกทูนอทำบุญคล้ายวันเกิด ยี่สิบสามเมษายนหกเจ็ด อายุสี่สิบสองปีทำบุญบำรุงท่าขันหลวงตาล สองร้อยบาท ทำบุญ ภัตตาหารสังฆทานสามร้อยบาท อุทิศบุญนี้ให้แก่บิดามารดาและญาติญาติ ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายเด้อและเจ้ากรรมนายเวร ทุกตัวตนนิพพานะปัจจโยโหตุ อันนี้พระอาจารย์มหาวิรัตนอ เป็น รับแทน มาทำบุญ อ้าวสุดท้ายแม่ชีแม่พราหมณ์เนาะ เมื่อคืนนี่ฟังปาฏิโมกข์ สวดปาฏิโมกข์ย่อพระอาจารย์มนเทียนเป็นผู้สวด คณะสงฆ์ขึ้นแปดสิบแปดรูป อยู่น้ำกันพรายงานว่าร้อยสองรูปพุ่นเด้ บ่ได้ขึ้นสิบสี่รูป ทั้งผู้เฒ่าทั้งผู้ป่วย ถวายบูชาพระปาฏิโมกข์ พระอาจารย์มนเทียนสันตมโน จำนวนเงินเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดบาท ท่านก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ถวายร่วมสร้างตึกสงฆ์อาพาธ โรงพยาบาลหัวตะพาน ทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดบาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ทางลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่แสงพยังคุยกันอยู่ เพิ่นว่าโอ้ยว่าจัน ทั้ง ว่างศิลาฤกษ์ก็บ่ได้ข่าวเนาะว่าจันต้องเว้าทั้งหัวเลย มันเว้าเป็นเป็น อันโยกเสาเอกเสาโทก็บ่ได้ข่าวเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยมันบ่ทันได้พร้อมขน่อยก็เลยว่าจังซี่นะ เพิ่นเลย <coughs> แต่ว่าก็มาส่องเบิ่งอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็ยังเป็นห่วงอยู่ อยากซอยสร้าง เพิ่นเลยเว้าค่อยๆเนาะเพิ่นว่า คันสมมุติว่าเดี๋ยวนี้ไม่หลายปานใดแล้วหลวงตาเลยว่าที่บริจาคกันมานี่ได้แปดล้าน ปลายครับ แล้วก็โยม หยังเกาะ ฮะ หยังเกาะ โยมอมรรัตน์เนาะ แม่นบ่ เออปทุมเจริญผล เพิ่นปรณาไว้อยู่ยังเหลืออยู่อีกหกล้าน เพิ่นเลยว่าโอ้สิบสี่ล้านปลายเนาะว่าท่านเพิ่นว่า คันสมมติว่ากฎหมายอย่างต่างๆแล้วล่ะไปร่วมบุญจักเศร้าล้านว่าท่านว่า สิว่าจังไดเนาะหลวงตาเลยว่าโอ้ยสาธุสาธุท่านหลวงตาว่าเนาะ คันเพิ่นเมตตายี่สิบล้านมันก็แล้วเบิดสุอย่างอีหลีหั่นแหละ จังสินะหลวงตาว่า เมื่อคืนนี่เพิ่น โทรมา จังสินะ เนาะอันนี้จึงขอ อนุโมทนาสาธุการเนาะ และนอกจากนั้น โอ้นายวิเศษบุตรจันทร์เนาะ ที่ตึงได้นี่แมนบอก เออ นสกัญญลักษณ์ สุขสวัสดิ์ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟประจำเดือนเมษาพฤษภา จำนวนเงินหนึ่งพันบาท อุทิศให้บิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรญาติญาติที่ล่วงลับไปแล้ว นิพพานะปัจจโยโหตุ แล้วคุณแม่คุณแม่สมบูรณ์นอยวนใจ ทำบุญทุกอย่างภายในวัดนี่ห้าร้อยบาทนิพพานะปัจจโยโหตุเนอ วันนี้หลวงตาปรารภ ธรรมะมาเนอ เกี่ยวกับที่หลวงตาเป็นห่วง ห่วงพระเจ้าพระสงฆ์องค์เณรห่วงญาติห่วงโยม ไปที่ใดก็สร้างหลวงตาพยายามเว้า ไปที่เว้าในใดก็สร้างดีเบิด แต่หลวงตาเว้าเฮ็ดจังใดบาปจังสิเบิด เพราะบาปมันตามล้างตามผลาญจริงๆมีชีวิตอยู่มันก็ตามล้างตามผลาญอยู่ ตายแล้วยังตามล้างตามผลาญต่อไปอีก ลงนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ย้อนกลับมาเป็นมนุษย์ก็ยังบกพร่อง ในหลายๆอย่าง ร่างกายพิกลพิการอายุสั้นพลันตายเป็นต้น เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาภาวนาเนี่ย เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิต ของเราเอง ในเรื่องของเฮาโดยตรงนะ บ่แม่นเรื่องของผู้อื่นใด เมื่อเราเข้าใจในธรรมแล้ว เมื่อเราเอาบาปออกหมดแล้วเราจะ เผยแผ่บวรพุทธศาสนา จะได้สะดวกขึ้น มันสิบ่คาใจเฮา เพราะเราไม่มีคดีความ เว้าอย่างนี้ คันคนมีคดีความอยู่นี่สิเว้าหยังมันเว้ายาก คันเว้าไปก็มีผู้เว้า และเพิ่นเด คดีเต็มใจอยู่ อหย่างต่างๆจังซี่น่ะ เว้าให้คนฟังคนก็บ่อยากฟัง เพราะคดีความมันมีอยู่ เห็นบ่ขึ้นโลงขึ้นศาลอยู่สิไปเว้าอย่างใด ข้อนี้ฉันใด ถ้าเรายังมีบาปอยู่ มันก็พูดยาก แต่ถ้าเราเอาบาปออกหมดสิ้นด้วยหลักธรรมอะไร เอาหลักธรรมอันนั้นไปปรารภ ให้คนอื่นได้รู้ได้เข้าใจวิธีแก้ไขปัญหาชีวิต คือเอาบาปออกจากจิตด้วยวิธีอย่างนี้อย่างนี้มันก็ชัดเจนและแจ่มแจ้ง เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ใด กระสร้างบาปบ่มีแล้ว อยู่ในโลกก็อยู่ด้วยความอิสระภาพทางจิตใจ จากโลกนี้ไปก็ไม่ต้องห่วง นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานปิดอย่างสนิทเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาเนาะ เพื่อทำความเข้าใจก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง เทพเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วก็ดีไม่ได้มาก็ดี ที่เราทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเป็นต้น หลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกให้เห็นใบหน้าของพ่อ นึกให้เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติเนื้อคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ และในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ นิมนต์สละ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ ส ครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส ยะถา มณิโชติ ระโส ยะถา วิวัชชันตุสัมภะโร โค วินัสสตุมา เต ภวัตวันตรายโย สุขี ที กา ยุโก ภวะอภิวาทนาสิ ริ สเน จังวุ ธา ปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังพิยสิทธิธนังราคังโส ทิอาคยังสุขังพลังสิริวา ยุจวันโน จะโภ คังวุ ติ จยสวาสตวาสา จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัพพพุทธา นุภาเว นัสตาโส ทิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัพพธัมมา นุภาเว นัสตาโส ทิภวันตุเต ภวตุสัมปมังค รักขันตุสัมปเทวตา สัพพสังฆา นุภาเว นัสทธาโส ทิ ภาวันตุเต อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายากุณุตราอาจาริโยปปาราจามาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชาอินทาจตุโลกปาราชเทวตายโมมิตามนุสสมาจตาเวริกาปิจัสสเพสัตตานุทิโหตุปุญญานิปัตตคานิเมตุขังจติวิทังเกนตุสิปังปะเตนะโอมาตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจติปะหังสุระเปเจวะตนุปาทานังเชตานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวะนิพพานะโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวะยัสสะจโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโคริยังหินามาลาลพันตุโลกาสังกาตุนจะวิริเยสุเมพุทธาธิปวาโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกาพุทโธจัสสังโฆนาโตมะมังเตสุตตมานุภาเวนะมาโร อาสังลักขันตุมา
ไหว้พระพร้อมกันเด้อ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สุขกายสุขใจสุขคนสุขคนเด้อ ครูบาอาจารย์ หลวงตามืออื่นบ่อยู่เด้อแต่เช้า ที่ได้ไปกรุงเทพ มอบให้ผู้กอบพร้อมคณะผู้ซอยเจ้าอาวาส คณะสงฆ์เบิ่งแย่งกันเด้อละเด้อ อันนี้แจ้งให้ทราบโดยทั่วถึงกัน งานเจ้าคุณเจยเพิ่นเททอง เพิ่นก็เลยว่าอยากให้ไปร่วมพิธีจักหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า โยมแม่โดกบ่ครูมันก็โทรมามาพักบ้านโยมแม่ก็ได้เด้อว่าซั่น โยมแม่โดกบ่ครู เนาะ ท่าน เมตตาอีหลีโยมแม่ด็อกเตอร์สุนันทา ลีเลิศพันธ์ ไปก็สะดวกสะดวก เพิ่นเฮ็ดกุฏิทรงไทยบักใหญ่ไว้สองชั้นพุ่นนะ ครูบาอาจารย์ไปก็ไปพักได้โลดเพิ่นเฮ็ดไปรับรอง ครูบาอาจารย์ไปจังซี่นะ เด้อผู้อยู่กับพระกันยังแย่งวัดเด้อ <laughs> แม่ชีสามสิบเจ็ด ลูกเน้นสองสามลูกไหน ลูกเน้นน้อยผ้าขาวน้อยก็มีผ้าขาวใหญ่ก็มี เนาะ โอ้จะเป็นดีหลายหลวงตาว่า ที่ไปหาหมอสองหมอคนได้มือนี่ ไปหาหมอตาก่อนว่าซั่น จะสิไปหาหมอฝังเข็มอยู่เมืองอุบล โอ้ยหมอแต่ละหมอดีดีไปหาคนก็ดีทุกหมอ